จะเข้าห่วงยางอีก
เอาสิเอาสิ
มาดิ
เดี๋ยวสิผมไลฟ์ให้เพื่อนๆคุณดูก่อน
มาดิ
นู่น ไปห่วงยางอยู่นู่นแล้ว
จะไปสายใหญ่แล้ว
ถ้าหนูจะเล่นสระใหญ่ก็ได้นะใส่ชูชีพเอา อุ้ยมีหนึ่งคนเข้ามาแล้วใครเนี่ย
แม่ลงมาดิ
เดี๋ยวครับสวัสดีหนึ่งท่านนะคะเข้ามาแล้ว นี่ วันนี้อยู่บ้านมาเล่นสระว่ายน้ำในหมู่บ้าน เมื่อวานไปทะเลวันนี้เล่นน้ำสระ มา ใครนะ รายงานตัวหน่อยค่ะหนึ่งคนเข้ามาเอาหายไปแล้วจะใส่ชูชีพไหมแล้วกระโดดสระ
ถ้าทุกคน ถ้าผมกระโดดลงห่วงยาง ถ้าผมกระโดดลงห่วงยางได้พวกคุณต้องกดติดตามนะ
โอ้ย ไม่เอาไม่กลัวคิดยังไงหลังไม่เล่นพิเรนลูก
เหลือ ไม่ได้
มันลอยหนีใช่ไหมลูก อืม นี่วันนี้เพื่อนๆหายไป ฮะ เดี๋ยวก่อนดิ แม่ไลฟ์สดก่อน
ลงมาถ่ายข้างล่าง
ไม่ได้เดี๋ยวกล้องโดนน้ำ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยวันนี้ เอสงสัยเขาดาวกันหรือเปล่าเนี่ยวันนี้แม่กวางมาปกติบ่ายเพื่อนๆก็จะเยอะเลยใช่ไหม นี่มาเฝ้าน้องคิรินริมสระเดี๋ยว นี่ น้องคิรินมาเล่นสระว่ายน้ำในหมู่บ้าน เพื่อนๆอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่งโอ้เข้ามา4 คนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แม่กวางมาไลฟ์สดริมสระว่ายน้ำในหมู่บ้านออกไปเที่ยวไหนเนาะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไปเที่ยวทะเลกันมาแล้ววันนี้ น้องคิรินเขาอยากมาสระว่ายน้ำในหมู่บ้านเอา สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้เจ้าคิรินนะคะ อ๋อ ดำน้ำไปด้วย เก็บใบไม้ไปด้วย สวัสดีค่ะ พี่ๆ 13 คนแล
ใบไม้มันอยู่ใต้น้ำได้ไหม้
ว เอาสิน้องคิรินตีขาไป ตีขาไปด้วยไป สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เข้ามาสู่ช่อง Kirin Family
แม่ลงมา แล้วเดี๋ยวค่อยถ่าย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่คุยกับเพื่อนๆก่อนนี่เข้ามา16คนแล้ว ทักทายกันแป๊บ16แล้ว
หนึ่งคนเหรอ
เลขที่คิริน
หกเลขที่ผม
ใช่เลขที่คิริน สวัสดีค่ะ พิมพ์ทักทายกัน ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างคะ อยู่บ้านหรือกำลังจะออกกันไปเที่ยว เพราะบางคนเที่ยวกันวันที่1เนาะ นี่สระว่ายน้ำหมู่บ้านน้องคิริน ค่อนข้างกว้างเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระผู้ใหญ่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระเด็ก ใครชอบเล่นน้ำสระเหมือนน้องคิรินกันบ้างคะ นี่ อากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยเย็นแล้วนะคะ ถ้าน้องคิรินใส่ชูชีพก็จะสามารถไปเล่นฝั่งน้ำลึกได้ ขึ้นอยู่กับคิรินจะใส่ไหม สวัสดีค่ะ พิมพ์ทักทายกันได้นะ นี่เก็บขยะไปด้วย เล่นน้ำไปด้วย เก่งมากเลยนี่ ขอหัวใจให้น้องคิรินหน่อยได้ไหมคะ กดสติกเกอร์หัวใจ โอ้ 28 คนแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ผลงานน้องคิริน ว่ายน้ำไปด้วย แล้วก็เก็บใบไม้ในสระไปด้วย น้ำจะได้ใสๆ เด็กๆอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างคะ มีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างเนาะ ถ้าต่างจังหวัดสมัยแม่กวางเด็กๆก็คงจะเล่นอะไรอะ เล่นกองทราย ปีนต้นไม้ หาอะไรเล่นไปเรื่อยเนาะ แล้วก็ขุดดินเป็นหลุมๆ แล้วก็เล่นหมากเก็บอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ถ้าเด็ก เด็กกรุงเทพสมัยนี้ก็ต้องแบบฮาร์เบอร์แลนด์ แล้วก็สระว่ายน้ำ แล้วก็เล่นของเล่นอยู่บ้าน เพราะอากาศข้างนอกก็ไม่ดีอะเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาในช่อง Kirin Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ช่องน้อง Kirin Family ด้วยนะคะ วันนี้แม่กวางกะว่าจะไลฟ์ไม่นานนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปทำธุระกันต่อ เมื่อวานเนี่ยแม่กวางกลับมาจากพัทยา ก็กว่าจะถึงก็ประมาณทุ่มกว่าๆ แวะชาร์จรถไฟฟ้าด้วย คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ สวัสดี 22 ท่านนะคะ
เอาห่วงยางหนูไปด้วยนะ
เมื่อคืนเขาดาวกันที่ไหนบ้างคะ ไหน เอ๊ะหรือว่ามือถือค้างอ่ะ ไม่มีใครคอมเมนต์เลย แปลกประหลาดมาก Amazing มาก
แม่ลงมาแล้วพี่
เดี๋ยวแม่จะไลฟ์อีกประมาณ 5 นาที
สนุกนะ
แล้วเดี๋ยวแม่จะลงไปเล่นน้ำกับน้องคิรินแล้ว เพื่อนๆพิมพ์ทักทายกันก่อนได้นะคะ
ไม่เข้าที่
อันนี้ห่วงยางซื้อเมื่อวาน อู้เข้ามา 35 คนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 35 ท่านนะคะ วันนี้แม่กวางมาไลฟ์ตรงสระว่ายน้ำในหมู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ รู้สึกว่าพอมาถึงเมื่อคืนก็หมดแรงแล้ว กลับจากพัทยา <coughs> อืม นี่น้องคิรินเก็บใบไม้รอบสระละ ดูสระกว้างๆเลยนะ สระหมู่บ้านเรานี่ใหญ่มากนะคะ แล้วน้ำแบบน่าเล่นมากเลย ใครชอบเล่นน้ำสระกดหัวใจให้หน่อยเร็ว กดสติกเกอร์ให้หน่อยเร็ว ใครชอบเล่นน้ำสระเหมือนกัน
แม่ลงมา
โอเค เอาชูชีพไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอา สวัสดีค่ะ หรือดูน้องคิรินเล่นกันเพลินๆ ไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลย หรือพิมพ์คอมเมนต์มาไหมว่าเมื่อคืนเขาดาวกันที่ไหน ใครไม่ได้เขาดาวเหมือนแม่กวางบ้าง หลับเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีเช้าวันใหม่แล้ว
แม่อยู่เบา
แล้วก็แม่กวางก็ไปซื้อ ส้มมาไหว้พระที่บ้านนะคะ ก็เป็นการต้อนรับปีใหม่แบบไทยเนาะ แบบชาวพุทธ แล้วก็น้องคิรินก็ตื่นสายนิดหน่อย ไม่อยากออกไปไหน อยากอยู่บ้าน บอกจะออกไปข้างนอกกับป๊าป๊าไหม ไม่ออก คิรินอยากอยู่บ้าน แล้วก็เมื่อกี้ก็บอกว่าแม่ คิรินอยากไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำหมู่บ้าน อ่ะ ก็มากันเลย คิรินเขาก็เก็บของอะไรของเขาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่สระว่ายน้ำเนาะ สระว่ายน้ำอ่ะก็จะแบ่งเป็นฝั่งเด็กกับฝั่งผู้ใหญ่ ฝั่งผู้ใหญ่ก็จะลึกหน่อยนะคะ น่าจะลึกประมาณ 140 เซน ส่วนฝั่งของเด็กสบายเลย น่าจะลึกแค่ประมาณ 30 เซน สบายๆเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ นี่น้องคิรินว่ายน้ำไปด้วย เก็บขยะไปด้วย เดี๋ยวแม่ไลฟ์อีก2นาทีแล้วกันเนาะ คุยกับเพื่อนๆก่อนให้หายคิดถึง เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันจันทร์ถึงศุกร์แม่กวางก็ต้อง เข้าไปทำเปิดงานปกติแล้ว ก็จะไม่ค่อยได้ไลฟ์ตอนกลางวันสักเท่าไหร่ ก็จะเจออีกทีน่าจะแบบค่ำๆเพื่อนๆ ที่เป็นเด็กๆก็อาจจะนอนกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ 40 คนเลย
แม่มา
สวัสดีค่ะ ถ้าที่ไหนร้อนนะ ดูน้องคิรินว่ายน้ำ หายร้อนเลยนะ สบายมากเลย อ่ะ นี่ ไป Let's set go ไป
เลส
Let's
เซตกบ
นี่ฉ่ำมันโดดน้ำคลอง เป็นไงล่ะ Let's set go อีกรอบไหมลูก
ไป
ไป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 ระวังนะขอบสระมันลื่นนะลูก เอ๊ะ แต่วันนี้ไม่มีใครพิมพ์คอมเมนต์อะไรเลยอะ แชทค้างหรือเปล่าอะ นี่น้องคิรินเรียนว่ายน้ำอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ดำน้ำตีขาอะไรนะคะ แต่ยังแบบว่ายแบบเหมือนผู้ใหญ่ยังไม่ได้
แม่ลงมาเล่น
เดี๋ยวไลฟ์สดก่อนลูก คุยกับเพื่อนๆก่อน อีกแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวแม่ไปเล่นน้ำด้วย เด็กเล็กๆนี่คลาดสายตาไม่ได้นะคะ และยิ่งรุ่นคิรินเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจของเขาว่าเขาแบบเหมือนเขาเริ่มโตแล้วอะไรเงี้ย ก็จะต้องนั่งเฝ้า เผลอไม่ได้เลย ถ้าสมมติแม่อยากจะเข้าห้องน้ำก็จะต้องเอาไปด้วย ไม่ทิ้งไว้ตรงสระเด็ดขาด เพราะว่าแม่กวางเคยอยู่ในเหตุการณ์น่ะ แบบเหมือนผู้ปกครองเนี่ยนั่งอยู่ริมสระนี่แหละ แต่ว่า
แม่ลงมาเล่น
มัวถ่ายรูปกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วน้องยังเล็กมากอ่ะ ใส่ห่วงยาง แล้วเหมือนหน้าเขาทิ่มลงไปในน้ำอ่ะ เขาช่วยตัวเองไม่ได้อะค่ะ
คน เมื่อกี้ผมดำลงไปอีก
ดีว่าช่วยกันทันนะคะ เด็กๆเล่นน้ำต้องระวังนะคะ ยิ่งถ้าสมมุติเป็นคลองหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังเลย เพราะว่าบางทีน้ำแรงหรือน้ำลึกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นตะคริว ก็ต้องระวัง ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ โอ้นี่คนดูสม่ำเสมอมากเลย 31 คน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้แม่กวางก็มาอยู่ตรงริมสระเนาะ สระว่ายน้ำนี่ สระว่ายน้ำหมู่บ้านเรา ยาวไป น่าจะประมาณสัก 50 เมตรได้ไหมอะ ถึงไหมอะ ไม่รู้ ไม่น่าจะถึง น่าจะประมาณแค่ 30 เมตร ก็จะมี
เขาขึ้นกันหมดแล้ว
หนูเล่นตามสบายเลยเขา
แม่ก็ลงมาก่อน
เดี๋ยวแม่เล่นครับ แม่ไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆก่อน ให้เพื่อนๆเห็นกิจกรรม แล้วก็พูดคุยกันช่วง วันนี้วันปีใหม่เนาะ สวัสดีปีใหม่ ใครดูไลฟ์นี้นะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ ได้ เขาเรียกอะไรคะ ได้เรียนในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่ชอบเนาะ จริงๆ เด็กๆทุกคนนะคะถ้าตั้งใจเรียนหรือว่าชอบอะไรก็ทำสิ่งนั้นให้เต็มที่บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเลข บางคนอาจจะชอบศิลปะบางคนไม่ได้ชอบศิลปะบางคนอาจจะชอบดนตรี ก็ขอให้น้องๆหนูๆได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบกันนะคะ ส่วนคนไหน บอกว่าหนูไม่ชอบเลขเลยค่ะหนูไม่ชอบภาษาอังกฤษหนูลองหาในสิ่งที่หนูชอบดูนะคะ
แม่ที่
ว่าหนูชอบอะไร
ฉี่
ปวดฉี่เหรอคะ อ่ะลุก แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพาน้องไปฉี่แป๊บหนึ่งเพื่อนๆดูสระว่ายน้ำไปก่อนได้ไหมอะ <chuckles>
ทิ้งห่วงยางไว้ตรงนี้นะ
มา
หรือว่าไม่ทิ้ง
วางไว้ลูกวางไว้บนสระอะ เดี๋ยวแม่ฝากไว้กับสระว่ายน้ำก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวออกสระใหญ่
แม่ฝากพี่ๆไว้กับสระก่อน เอามา ตรงนี้ก็ได้มา ล้างก่อนล้าง เดี๋ยวแม่ลงแม่ไลฟ์กับพี่ๆก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปนี่กลับมาแล้วค่ะพี่ๆโอ้พี่ๆก็ยังอยู่กัน27คนพาน้องคิรินไปท่องกันมา
ไป
ไป ดูนะคะดูนะคะ นั่นเลยค่ะ
เซฟ
Set go ไป นี่ นี่กระโดดเป็นน้ำคลองเลยค่ะ พี่ๆดูนะคะกระโดดเป็นน้ำคลองเลยค่ะ สดชื่นไหมคะสดชื่นตามไหมคะคนไหนร้อนๆตอนเที่ยงๆบ่ายๆนี่
เล่นน้ำเร็วเพื่อน
โอ้
เพื่อน
มีคนเดียวเลยค่ะตอนนี้เล่นอยู่คนเดียวเลยค่ะ นู่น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 ห่วงยางไปไกลแล้วลิน เอ๊ะวันนี้ทำไมไม่มีใครคอมเมนต์เลยคะ ไลฟ์แม่กวางค้างหรือเปล่าอ่ะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆดูอยู่นะแล้วคอมเมนต์มานั่นหมายความว่าไลฟ์อ่ะมันค้างมันแม่กวางไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะ แต่ว่าคนวันนี้คนดูสม่ำเสมอมากเลย26แล้ว นี่เก็บขยะจะหมดสระแล้วเก็บใบไม้จะหมดสระแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ออกไปไหนกันไหมอ่ะ
ไม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกดไลค์นะคะ
ชอบตรง
แล้ว
แล้วแม่ก็ลงมาเล่นกับคิริน
ไม่ได้ เดี๋ยวพอพี่ๆเขาพิมพ์มาแม่ไม่เห็น แต่แม่จะไลฟ์อีกแป๊บเดียวอีก5 นาที แล้วเดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้วมาพูดคุยทักทายกันสนุกสนุกกันก่อน ให้วันนี้เห็นว่าช่อง Kirin Family ทำอะไรนะคะ
พื้นใต้น้ำเหรอใต้น้ำ
ถ้า วิดพื้นใต้น้ำวิดพื้นใต้น้ำอ่ะ นี่วิดพื้นค่ะ โชว์วิดพื้นใต้น้ำค่ะ เห็นไหมคะ
กดวิทย์ไม่ได้
วิดไม่ได้แต่นี่คือเก่งเลยนะคะในวัน one more time ที่ลูกทำอีกรอบที่ลูก อ่ะนี่วิดพื้นเห็นไหม <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ กดไลค์ค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คิรินวิดพื้น ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ทันไหมทันไหม
มาแล้ว
<laughs> เพื่อนๆ ถ้านี่แม่กวางจบไลฟ์ก่อนได้ไหมอ่ะจะลงไปเล่นน้ำแล้วอ่ะ หรือใครยังดูอยู่ ได้ไหม
เล่นน้ำแล้ว
นะ
เล่นน้ำแล้ว
นะ ขอไปเล่นน้ำก่อนนะคลายร้อนแล้วก็ตอนนี้สระไม่มีคนด้วย ได้ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะไลฟ์อีกรอบหรือเปล่านะ แต่ว่า โอ้โหขึ้นมา31พอจะจบไลฟ์ขึ้นมา31เพื่อน แม่กวางขอไปเล่นน้ำนะ ถ้าใครนะชอบ น้องคิรินนะ ชอบช่อง Kirin Family นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
แม่
เป็นช่องเล็กๆเอง
มาดิมาเล่นดิ
เราเปิดช่องนี้มาครบปีแล้วนะ ขอบคุณนะคะ นี่เด็กๆ ถ้าไปเล่นน้ำแบบคิรินต้องให้ผู้ปกครองไปนั่งเฝ้านะลูก
ไม่ต้องเฝ้าลงมาลงมา
ห้ามไปเล่นเองนะคะ <laughs> น้องพูดเก่งมากเลยใช่ แม่กวางจะจบไลฟ์แล้วนะ เพื่อนๆยังเข้ากันมาต่อเนื่องเลยในช่อง
เดี๋ยวได้แล้ว
ชอบดูคิรินเล่นน้ำกันเหรอ <laughs> เมื่อวานก็ที่ไปเที่ยวพัทยาคนก็ดูมาก ดูย้อนหลังได้นะคะ ดูย้อนหลังได้ ดูย้อนหลังที่ไปเที่ยวพัทยาได้นะคะ แล้วก็ฝาก EP อื่นๆด้วยนะที่ พวกเราตั้งใจทำกัน แต่ว่าสัปดาห์นี้น่าจะยังไม่ได้มีรีวิวอะไรนะคะ ช่วงนี้ขอเป็นการไลฟ์สดไปก่อน โอ้โห โอ้โห นี่ดูเพื่อนๆยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าสมมุติ คนอื่นๆ ถ้าอยู่ภาคเหนือหรือภาคอีสานคิดว่าอากาศน่าจะหนาวไม่น่าจะเล่นน้ำกันแบบนี้เนาะ นี่ถ้าใครพิมพ์มาแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ คิดว่ามันน่าจะค้างนะคะ เพราะมันไม่มีอะไรโชว์เลย นี่
แม่ มา
อ่ะเดี๋ยว
มาเล่นดิ
แม่กวางจะหยุดจะจบไลฟ์แล้วนะ จะลงไลฟ์แล้วนะ โอเคไหมคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับยอดกดไลค์นะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่เข้ามาดูกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลย ใครดูไลฟ์นี้นะ ขอให้เรียนเก่งๆ ขอให้ได้ของเล่น <laughs> ขอให้ได้ของเล่น ระวังคางกระแทกนะลูก ขอให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่สำคัญนะคะ บางที มีเมื่อวานมีคนคอมเมนต์ถามมาว่าน้องดื้อไหมคะ น้องเถียงไหม แม่เคยตอบไปว่าสำหรับแม่ สิ่งที่เขาเสนอความคิดเห็นออกมาไม่น่าจะเถียงทางแม่กวางไม่ได้คิดว่าเขาไปเถียงนะคะ เขาเสนอความคิดเห็นเราซึ่ง จะใช้ความคิดหรือคำพูดของเราเป็นหลักก็คงจะไม่ใช่เนาะจะต้องฟังเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเด็กเขาก็อาจจะมีมุมมองของเขา งั้นแม่กวางจบไลฟ์แล้วนะ
แม่ลงมาเล่น
แม่กวางจบไลฟ์แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kirin Family ด้วยนะ
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายตีขาโชว์ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วนะคะ
กระโดดลงมาเลยนะเจ้าแม่
จบนะ
แม่กระโดดลงมาเลยนะ
ได้ค่ะ
กระโดดพร้อมกัน
ค่ะ